สวัสดีผู้ชายขี้เขินเธอโสดจริงเหรอ เธอโสดจริงเหรอ แถวนี้ไง นี่ไง มองข้ามพี่ไปได้ยังไง เออ
วันนี้ใครคนมาเยอะ
ถ้าจะจีบเจ้าขุนต้องทำยังไงจ๊ะ เฮ้ย
ถ้าจะจีบ
เออ
ทัก ดี เอ็ม
เหรอ
ตอบ
เออตอบจริงนะ โอเค
ทางไหนก่อนจะไปจีบเจ้าขุน inbox ไปได้เลย ได้หมดเลย
อ่า พักก่อน
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับแคส
ตาม
<laughs>